สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูยุพาพรมิตรสุวรรณหรือคุณครูยุอีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในชุดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาการคิดวิเคราะห์เล่มสองกันนะคะ ให้นักเรียนดูแบบฝึกหัดในหน้า เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ เจ็ดสิบแปด นะคะวันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบทดสอบหน่วยที่สอง ข้อที่หนึ่งถึงแปด และข้อสอง แสดงวิธีทำค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ เพื่อให้สามารถฝึกฝนและทบทวนแบบทดสอบและแสดงวิธีทำได้ถูกต้องค่ะ เด็กๆมาดูแบบฝึกหัดเลยนะคะ คำสั่งค่ะ เติมคำตอบลงในช่องว่าง ข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆอาจจะอ่านไปพร้อมกับคุณครูก็ได้นะคะ ธนบัตรชนิดราคา ห้าร้อยบาท สองใบ กับธนบัตรชนิดราคา ห้าสิบบาท สามใบ เป็นเงินทั้งหมดกี่บาทค่ะอันนี้ก็แสดงว่านำมารวมกันนะ เรามาดูธนบัตรแต่ละชนิดก่อนค่ะ ราคา ห้าร้อยบาท สองใบ ห้าร้อยบาท สองใบ เท่ากับ อ่า ห้าร้อย คูณ สอง ค่ะ เท่ากับ หนึ่งพัน บาทใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ยาก กับธนบัตรราคา ห้าสิบ บาท สามใบ ก็คือ ห้าสิบสาม ครั้งนั่นเองนะคะ ห้าสิบ คูณ สาม ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเป็นเงินก็คือนำมารวมกัน หนึ่งพัน บวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ รวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ข้อนี้ไม่ยากนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สองค่ะ จำนวนเงิน หนึ่งพันแปดสิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ เขียนจำนวนเงินโดยการใช้จุดได้อย่างไรค่ะ อ่า เขียนโดยการใช้จุดนะคะ เด็กๆเคยเขียนผ่านมาแล้วนะคะจะมีจุดกั้นระหว่างบาทกับสตางค์ค่ะ หนึ่งพันแปดสิบสี่จุดสองห้า บาทค่ะ ต่อไปคำอ่านนะคะ อ่านว่า หนึ่งพันแปดสิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ หน้าจุดอ่านมีหน่วยเป็นบาท หลังจุดอ่านมีหน่วยเป็นสตางค์นะคะ ไม่ยากเลยค่ะต่อไปมาดูข้อที่สามค่ะ ธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาท สองใบ เหรียญชนิดราคาสิบบาทหนึ่งเหรียญและเหรียญชนิดราคาห้าสิบสตางค์สามเหรียญ เป็นเงินกี่บาทค่ะก็คือรวมกันเป็นเงินกี่บาทนั่นเองนะคะมาคิดแต่ละชนิดค่ะ ยี่สิบบาทสองใบยี่สิบบาทสองใบคิดเป็นเงิน สี่สิบบาทค่ะนะคะ อ่าต่อไป เหรียญชนิดราคาสิบบาทหนึ่งเหรียญอันนี้ก็คือ สิบบาทนั่นเองนะคะ ต่อไป เหรียญชนิดราคาห้าสิบสตางค์สามเหรียญอ่าเด็กๆคิดไปห้าสิบสตางค์สามเหรียญนะคะ อ่าเด็กๆอาจจะนับว่าห้าสิบอ่าสองเหรียญก็หนึ่งบาท สามเหรียญก็หนึ่งบาทห้าสิบก็ได้ค่ะนะคะก็เป็นหนึ่งบาทห้าสิบค่ะ หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทนั่นเองนำมารวมกันค่ะ สี่สิบบวกกับอีกสิบเป็นห้าสิบบวกกับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทก็เป็น ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ นิพามีเงินในกระปะในกระป๋องออมสิน แปดร้อยเก้าสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ยาดามีเงินน้อยกว่านิพา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทยาดามีเงินกี่บาทกี่สตางค์คำว่าน้อยกว่านะคะน้อยกว่านิพาก็แสดงว่าเราจะต้องนำมาลบกันค่ะ ก็จะทราบเงินของยาดานะคะ แปดร้อยเก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ บาทลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดศูนย์ศูนย์นะคะ อ่าลบกัน ก็จะเหลือเท่ากับหนึ่งร้อยสิบแปดบาทนะคะห้าสิบสตางค์นะคะ ถ้าหากนักเรียนไม่ถนัดในการตั้งแนวนอนนักเรียนอาจจะตั้งในแนวตั้งก็ได้นะคะ เด็กๆเคยเรียนมาแล้วค่ะต่อไปข้อที่ห้าค่ะ พรพันธ์ซื้อน้ำตาล ก้อนหนึ่งกล่อง เป็นเงิน ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า บาทหรือว่า ยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นั่นเองนะคะ และซื้อขนมใส่ไส้หนึ่งถุงราคา สี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ บาทหรือว่า สี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์นั่นเอง พรพันธ์ต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ซื้อของสองอย่างจ่ายเงินเท่าไหร่ก็นำมารวมกันค่ะ ยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์บวกกับ สี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์นะคะ นำมารวมกันได้เท่ากับ เจ็ดสิบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์หรือว่า เจ็ดสิบสามจุดสองห้า บาทนั่นเองค่ะ นะคะ อ่าต่อไป ดูในข้อที่หกแล้วค่ะ สมใจซื้อรถจักรยานหนึ่งคัน ราคา สี่พันสองร้อยสี่สิบเก้า บาท และซื้อราวตากผ้าหนึ่งอัน ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาท สมใจให้ธนบัตรชนิดราคา หนึ่งพัน บาท ห้าใบกับคนขาย สมใจจะได้รับทอนเงินกี่บาท เอาล่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆทำยังไงคะข้อนี้ อ่า เอาราคาที่ซื้อจักรยานและก็ซื้อราวตากผ้ามาบวกกันก่อนค่ะ ว่าเราจะ อ่า รวมกันสองอย่างนี้ซื้อไปกี่บาทค่ะ เด็กๆเอามารวมกันค่ะ รวมกันแล้วนะคะ บวกได้เท่ากับ สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ หลังจากนั้นก็บอกว่า สมใจให้ธนบัตรชนิดราคา หนึ่งพัน บาท ห้า ใบกับคนขาย หนึ่งพัน บาท ห้า ใบก็แสดงว่าให้คนขายไป ห้าพัน บาทค่ะ สมใจจะได้รับเงินทอนกี่บาทนะคะ เด็กๆก็เอา ห้าพัน ตั้งลบที่ซื้อของไป สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ ลบแล้วก็จะได้รับเงินทอนเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสอง บาทค่ะ นะ ค่อยๆลบนะคะ ถ้าคนไหนลบในแนวนอนไม่คล่องก็ตั้ง ตั้งในแนวตั้งนะคะ อ่า ต่อไปดูข้อที่เจ็ดค่ะ ณพล มีธนบัตรชนิดราคา ห้าร้อย บาท สาม ใบ ต้องการซื้อโคมไฟฟ้าตั้งโต๊ะ สำหรับอ่านหนังสือหนึ่งอัน ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท และซื้อเสื้อสองตัวราคาตัวละ หนึ่งร้อยห้า บาท ณพลจะเหลือเงินกี่บาท อันนี้นักเรียนอ่านโจทย์แล้วค่อยๆคิดนะคะ ตอนแรกณพลมีธนบัตรราคา ห้าร้อย บาท สาม ใบ เด็กๆก็คิดก่อนค่ะว่ามีกี่บาท ห้าร้อย บาท สาม ใบก็เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ต้องการซื้อโคมไฟฟ้าตั้งโต๊ะสำหรับอ่านหนังสือหนึ่งอัน หนึ่งอันกี่บาทคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท อ่า นะคะ ต่อไป ซื้อเสื้อสองตัว แต่เสื้อเนี่ยตัวละ หนึ่งร้อยห้า บาท ถ้าสองตัวคิดเป็นเงินกี่บาทคะ อ่า สองตัวคิดเป็นเงิน สองร้อยสิบ บาทค่ะ เพราะฉะนั้นเรานำเงินที่ซื้อโคมไฟกับซื้อเสื้อสองตัวเนี่ยมาบวกกันค่ะ ซื้อไปทั้งหมดรวมกันแล้วเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ อ่ ถามว่าณพลเหลือเงินเท่าไหร่เราก็เอาเงินที่มีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ลบที่ซื้อไป หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะเหลือเงินเท่ากับ หนึ่งร้อยเอ็ด บาทค่ะ หนึ่งอยู่ในหลักหน่วยอ่านว่าเอ็ดนะ หนึ่งร้อยเอ็ด บาทค่ะ ต่อไปข้อที่แปดค่ะ ธนบัตรชนิดราคา ห้าร้อย บาท หนึ่งใบ แลกธนบัตรชนิดราคา ห้าสิบ บาทได้กี่ใบนะคะ เรามาดูก่อนนะคะ ธนบัตรชนิดราคา ห้าร้อย บาท หนึ่งใบ ก็มีค่าเท่ากับ ห้าร้อย บาท แล้วแลกเป็นธนบัตรใบละ ห้าสิบ บาท อ่า จะได้ ทั้งหมดกี่ใบ อ่า เพราะฉะนั้น ห้าร้อย บาท เอาออกครั้งละ ห้าสิบ นะคะ เอาออกครั้งละ ห้าสิบ เอาออกกี่ครั้งถึงจะหมด เอาออกครั้งละ ห้าสิบ ก็คือการหารนั่นเอง ห้าร้อย หารด้วย ห้าสิบ ก็จะได้เท่ากับ สิบ ใบค่ะ นะคะ อ่า ต่อไป เรามาดูนะคะ ในหน้า เจ็ดสิบแปด ค่ะ ในหน้า เจ็ดสิบแปด คำสั่ง นะคะ แสดงวิธีทำ เรามาอ่านก่อนนะคะ ข้อความที่ให้มา เขาบอกว่า รถจักรยานคันหนึ่งราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าซื้อเงินสด ลดให้เหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท ราคารถจักรยานลดลงเท่าไหร่ ถ้าต้องการซื้อควรจะให้ธนบัตรชนิดใดกับคนขาย และจะได้รับเงินทอนเท่าไหร่ นักเรียนอ่านโจทย์ดีๆนะคะ โจทย์ข้อนี้เขามีสามคำถามค่ะ คำถามแรก ลดให้ ลดลงเท่าไหร่ก็คือลด ให้ลงไปกี่บาท ลดให้กี่บาทนั่นเองนะคะ ต่อไปคำถามที่สองก็คือว่าก็ถามว่าเวลาเราจะจ่ายเงินซื้อเนี่ย เราควรจะให้เงินคนขายอ่ะ อ่า ให้ธนบัตรชนิดใดไปกับคนขายนะคะ ต่อไป คำถามที่สามก็ถามว่าจะได้รับเงินทอนเท่าไหร่ มีสามคำถามนะคะ ข้อนี้ อ่าเรามาดูค่ะ อ่าขั้นแสดงวิธีทำค่ะ บรรทัดแรกเลยนะคะ หลังวิธีทำเขียนว่า รถจักรยานคันหนึ่งราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ต่อไปบรรทัดที่สองค่ะ ซื้อเงินสดลดให้เขาลดให้นะคะ เหลือแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท เพราะฉะนั้นเราหาส่วนลดตรงนี้ก่อนค่ะ จะได้คำถามแรก ส่วนลดตรงนี้เราก็นำมาลบกัน นะคะ นำมาลดกัน เพราะฉะนั้น ราคาที่ได้ลดลงเนี่ย จะเท่ากับกี่บาท หกร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ นักเรียนลบเองได้นะ ต่อไป ได้ไปแล้ว ถ้าต้องการซื้อควรจะให้ธนบัตรชนิดราคา หนึ่งพัน บาทไปกี่ใบคะ อ่า เพราะว่ารถนั้นราคาแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท เพราะฉะนั้นควรจะให้ไป สาม ใบค่ะ สาม ใบก็ ธนบัตรราคา หนึ่งพัน บาท สาม ใบ สาม ใบนี้ก็คิดเป็นเงิน สามพัน บาทค่ะ นะคะ เอาได้ไปแล้วสองคำถามแล้วค่ะ ต่อไป ก็ถามว่าอะไรคะ คำถามที่สาม ได้รับเงินทอนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น เราให้เงินไป สามพัน แล้วใช่ไหม รถจักรยานคันนี้ราคาแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท เพราะฉะนั้นเราก็นำมาลบกัน เมื่อลบกันแล้วก็จะได้รับเงินทอนค่ะ ได้รับเงินทอนทั้งหมดกี่บาทคะ ห้า บาทนั่นเอง เอา สามพัน ลบออกไป สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ก็จะเท่ากับ ห้า บาทนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตอบค่ะ เวลาตอบมี สาม คำถาม เพราะโจทย์ถามมา สาม คำถามนะคะ คำถามแรก ราคารถ จักรยานลดลง ลดลงไปกี่บาทคะ หกร้อยเก้าสิบห้า บาท ถ้าต้องการซื้อควรจะให้ธนบัตรชนิดราคา หนึ่งพัน บาทไป สาม ใบ เพราะว่ารถนั้นแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เพราะฉะนั้นเราให้ธนบัตรไป หนึ่งพัน บาท สาม ใบ สามพัน ค่ะ จะได้รับเงินทอน ห้า บาทนะคะ นักเรียนคะ สำหรับวันนี้คุณครูคิดว่าถ้านักเรียนดูแล้วก็วิเคราะห์ตามมันก็จะไม่ยากนะคะ ทำงานไปเป็นขั้นตอนค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ